หันหน้ามาดิ โอ้โหนะครับวันนี้ฟิตเนส
เหนื่อย พอละ
ไหนนี่เนาะ อ่ะ
เออนี่อยากเล่น ทำไมเล่น
ให้แม่ให้แม่เล่นหน่อยดิ อ่าให้แม่เล่นนะตอนนี้ คืออะไร เล่นมาตั้งแต่เล็กๆ
เออนี่ แบบ อ่ะทำไงอ่ะ
<laughs> ก็ขึ้นเนี่ยคือเหยียบขึ้นทีละข้าง อืม เงยหน้า
ไปร้านแล้วเมื่อย แม่อยู่นี่ด้วย ไม่ไหวละ
ไป ไปพอแล้ว